สวัสดีค่ะ จูกัญธนัชที่ดินบ้านสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากจะขายที่นะคะ หรือขายบ้านนะคะ ห้ามพลาดที่จะฟังคลิปนี้เลยค่ะ ว่าคุณควรจะให้นายหน้าขายหรือจะขายเองนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะคะ เราจะได้ช่วยในการตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ เราก็มาดูข้อดีกันก่อนเลยค่ะว่าให้นายหน้าขายที่ดินเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ถ้าให้นายหน้าขายที่ดินนะคะ 1 คุณต้องเลือกนายหน้าที่เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็มีตัวตนชัดเจนนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ อาจจะย้อนไปดูในการสร้างตัวตนใน Facebook นะคะ หรือว่าผลลัพธ์ที่นายหน้าคนนั้นทำไว้นะคะ ขายที่ได้หรือขายบ้านได้นะคะ ต่อไปนะคะ นายหน้ามืออาชีพอะค่ะ เขาจะมีความรู้อยู่แล้วนะคะว่าที่แต่ละผืนบ้านแต่ละหลังทำเลที่ตั้งอะค่ะ เหมาะสำหรับการทำการตลาดแบบไหน ควรจะขายแบบไหน หลังจากคือเขามีความรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เหมือนนายหน้าเรามีความรู้อยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถตั้งราคาให้เราได้นะคะ ว่าราคาแบบไหนคุณจะขายที่ผืนนี้ได้ หรือบ้านหลังนี้ได้ค่ะ โดยที่เราไม่เสียราคาในการขายบ้านค่ะ บางคนนะคะอาจจะกังวลว่าเฮ้ยให้นายหน้าขายบ้านได้ ให้นายหน้าขายบ้านขายที่ได้ค่ะ จะต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่า บอกเลยนะคะ คุณจะเสียค่าใช้จ่ายก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ คือ 3% 5% นะคะ คุณจะเสียก็ต่อเมื่อที่ผืนนั้นบ้านหลังนั้นโอนแล้วค่ะ ได้รับเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว คุณถึงจะเสียค่านายหน้าให้กับเรานะคะ เนาะ แล้วก็จะต้องเสียค่าโฆษณาหรือเปล่า ค่าอะไรหรือเปล่า บอกเลยค่ะ นายหน้านะคะทำให้หมดค่ะ โฆษณาทั้งออนไลน์ ออฟไลน์นะคะ เนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ข้อนี้สำคัญสุดเลยก็คือเรื่องเวลาค่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แล้วอยากจะขายที่เนาะ เวลาติดป้ายหน้าที่เสร็จอะค่ะ หน้าบ้านเสร็จ เป็นไงคะ ถ้ามีลูกค้าสนใจเขาก็จะโทรมา เขาไม่ได้เลือกเวลานะคะ ที่จะโทรมาตอนพักเที่ยงหรือเวลาไหนค่ะ บางทีเรากำลังทำงานยุ่งๆอยู่ใช่ไหมคะ เป็นไงลูกค้าโทรมาเราไม่ได้รับสาย ทำให้เราพลาดเสียโอกาสในการขายที่ดินผืนนั้น หรือบ้านหลังนั้นไปค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นยังไงคะ โอกาสในการขายอะค่ะ จะขายได้เร็วกว่านะคะ เพราะว่านายหน้าค่ะ เขาก็จะทำการตลาดให้อย่างทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ นี่คือข้อดีนะคะว่าให้นายหน้าขายที่อะค่ะ มันมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ มันก็มีข้อในข้อดีมันก็มีข้อเสียนะคะ จูก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อจะใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า เอ๊ะ ที่ผืนนี้บ้านหลังนี้จะให้นายหน้าขายให้ หรือว่าจะขายเองนะคะ ข้อเสียนะคะ หรือสิ่งที่ควรจะต้องระวัง เรียกว่าสิ่งที่ควรจะต้องระวังมากกว่านะคะ ก็คือ คุณไม่เจอนายหน้ามืออาชีพค่ะ อาจจะโดนนายหน้าหลอกได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเช็คประวัติ การดู ยิ่งความน่าเชื่อถือของเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าเขาอะค่ะมีประวัติเป็นยังไง มีลูกค้าคอมเมนต์ยังไง นี่เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ โปรไฟล์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะจะช่วยยืนยันว่านายหน้าคนนี้ค่ะ เป็นมืออาชีพจริงๆ ไม่หลอกลวงเรานะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ข้อที่ควรระวังอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสัญญาค่ะ เวลาจะขายนะคะ จะให้นายหน้าขายบ้านหรือที่ดินนะคะ ก็จะต้องมีการเขียนสัญญานายหน้าขึ้นมานะคะ เพื่อระบุว่า หลังจากที่ขายได้แล้วจะให้ เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือให้ยอดเท่าไหร่จากราคาที่ขายได้เนาะ จะต้องระบุให้ชัดเจนนะคะ ระยะเวลาของการแต่งตั้งนายหน้านะคะ ให้ขายที่ผืนนี้ บ้านหลังนี้ระยะเวลา 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปีนะคะ เป็นสัญญาเปิดหรือสัญญาปิด สัญญาจะต้องชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อย่างที่ย้ำเนาะ จะไม่มีค่าใช้จ่ายจนกระทั่งวันโอนค่ะ วันโอนลูกค้าก็คือจ่ายค่านายหน้าให้เราถูกไหมคะ แต่ในระหว่างที่เรายังขายไม่ได้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเกิดขึ้นค่ะ บอกเลยว่านายหน้าจะทำการตลาดให้ฟรีฟรีนะคะเนาะถ้าบอกว่ามีค่าเลขาค่าติดต่อทุนค่าน้ำมันรถอันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ก็พิจารณาเลือกให้ดีนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยค่ะ ไม่ซื่อสัตย์ค่ะ ถ้าเจอนายหน้าประเภทนี้นะคะ หนีไปให้ไกลค่ะนะคะ เพราะว่าไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพตัวเองอะค่ะ ไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าค่ะ แทนที่เราจะขายบ้านได้ แทนที่เจ้าของที่จะขายบ้านได้ ขายที่ดินได้เร็วขึ้นเป็นยังไงคะ กลับเจอนายหน้ามาหลอกไม่ซื่อสัตย์กับเราโกหกกับเรานะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องพิจารณาให้ดีนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนนะคะสำหรับเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของบ้านที่กำลังจะขายบ้าน ที่กำลังจะขายที่ดินนะคะ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าฉันจะขายเอง หรือจะให้นายหน้าช่วยขายให้นะคะ ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อควรระวังดีกว่าไม่ใช่ข้อเสียเป็นข้อควรระวังนะคะ ในการพิจารณาเลือกนายหน้านะคะ ในการมาขายที่ดินให้กับเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม เพจนะคะ กัญธนัชที่ดินบ้านสุราษฎร์ธานีนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียเงินนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ยินดีให้การดูแลจนกระทั่งวันโอนค่ะ โอนเสร็จ ก็ดูแลต่อเนื่องนะคะ มีอะไรก็มาปรึกษามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ